วัคซีนไข้หวัดใหญ่ไปฉีดที่ไหนได้บ้างเปาว่าฉีดที่ไหนได้บ้างครับ
โรงพยาบาล
โรงพยาบาลถูกต้องนะคะ ก็คือว่าอย่างนี้นะคะ เรามีช่องทางเลือก สมมุติว่ากรณีที่ลูกเรานะคะ เป็นเด็กเล็ก เขาเรียกว่าเป็นเจ็ดกลุ่มเสี่ยง เด็กที่อายุหกเดือนถึงสองขวบนะเป็นเด็กกลุ่มที่มีความเสี่ยง เขาจะฉีดให้ฟรีที่โรงพยาบาลรัฐ อ่ะ อันนี้คือตามได้นะคะ ตามเทศบาล ตามอะไรอ่ะ ไปเช็คกับพื้นที่ได้เลยนะคะ กับอสมหรือว่าแบบบุคลากรในชุมชนนะคะ อ่า แต่ถ้าเกิดว่าลูกเราอายุมากกว่านั้น อ่าอย่างเปากี่ขวบแล้วนะ
หกขวบครึ่ง
หกขวบหกขวบครึ่งนะคะ ทางเลือกก็คือหนึ่งอ่ะอาจจะเป็นคลินิก คลินิกเท่าที่เคยถามราคามาก็มีตั้งแต่ห้าร้อยหกร้อยเจ็ดร้อยเนาะ หรือว่าเป็นโรงพยาบาลเอกชนก็ได้ค่ะ โรงพยาบาลเอกชนส่วนใหญ่จะอยู่ที่ประมาณเจ็ดร้อยบวกลบ อาจจะมี ดี เอฟ นู่นนี่นั่นแล้วแต่ค่ะ เก้าร้อย หนึ่งพัน ขึ้นอยู่กับสถานที่เอ่อส่วนโรงพยาบาลรัฐสามารถฉีดได้ไหมแบบชำระเงิน อันนี้แล้วแต่โรงพยาบาล อย่างโรงพยาบาลพิเศษอ้อมเนี้ยเดี๋ยวจะมีวัคซีนที่จำหน่ายราคาอยู่ที่ประมาณ รวมค่าบริการน่าจะอยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่ร้อย ประมาณนี้ อันนี้ขึ้นอยู่กับบริบทของแต่ละคนนะคะ สะดวกแบบไหนเลือกแบบนั้น แต่ที่แน่ๆแนะนำให้ไปฉีดก่อนนะคะ โอเคไหม ตึ้ง